สบายดีเนาะขงเขาเนาะเมื่อกีเขาโกงมบบายพขากับน้องเมเด้นเนาะมันมกีน้อเมเดผ่ามานั่งกินน้ำเย็นๆกินกาแฟอยู่ในเมืองเนาะอ๋อน่าเซฟเฉะอันนี้เม่นยังไงใครสั่งฮะโอ้น่าเซฟมากเลยนะแต่อันนี้ค่ะจิจิมาครเบิรงมีผู้ใดเด่นนาะงที่เคยทำผู้ชมเด่นสบายดี เลือกกะเล้อกกะเล้อกกะเลกกะนงนานงนาขึ้มืออดเถะโดนแซงเนาะทผู้ชมน้องนาอับอเสียสิเจ้าหายเงนบอแซงมาทางนี้นะน้องนต้องพนัก็กตทางนี้เดนติงเชีงเดือจับอน้องไม่ชงไงยังผ่านเด็กยงเพียงเท่าอันนี้ก็หันตามยูปักซี่เด้อทผไปชมเด้สไตล์วั มีแต่ส่วนน้ยมีแต่ฝลังอานกินนอมาเนาะมเมนูกนคนเาโบาคอยไลยมาได้ทำไปชุื้อาสต้าแล้วก็พส<อ>อา,อา,า,นา,นาสตาก,ก,กิเอาอย่างหานบอกหน่ง้านุสบอกมนสิกเนาะ่กาแฟบอใจชันนะ<ค>านาโบาคอยมากินกาแฟเนะ บอก้นหนาเนาะเน่จะเอากระป๋าหนุ่ไหนใช่หนุนาแล้วนไม่เหลือเลยแล้วมัอะไอ่ะาดีก็ได้แต่ว่าเอารูนน้นนะทีบกเข็มขุนคเข็มขุนเลยขนี่ยหนุนากินหนุนั้นซันที่พูดว่าไม่ตีจิงบอลนะแล้ไม่กระสิกินนานเนาะเดือดตะบุรีไงเนาะตบุรีตบรีสง

ขนมเลยจะเป็นน้ำมะเขือสุดเนาะข้นจะเป็นบันสตอรี่เลยเดี๋ยวเบอสั้นวน่นวา,นาจะทานโฮลนมชิบก็ลองจี๋จจได้ในอิซองหน้าเนี่ยทำเบเส็สุดเห็นบปะอ่เดปุชิซวยทานนี้จะบนเบลเก่าดีเนาะด้วยว่าบอลมุมทาหโฮนกันไล่ด้วย ไส้ใส้สหมักไทยฮมมีหมักกินทานี่ได้เลยแมนจะนั่งรอไทยโฮแต่ละโมงเนาะแม่มีแอเดอทำเดอเป็นหางคาเฟเนาะอาหารกะมีเนี่อาหาฝรั่งขนมฝรั่งมีแต่ขนมฝรั่งเนี่ยขอจีกะมีนอนที่ีอือ่ะขอีขอจีป้าเตบอกขจีบันนองที่ี้เอื่นยังเพระวานนองจีจี้เป็นคนเบียดเนาะทางพุซซมันมีมันมีมันมีบ่ กะจีเปล่าอะไ้เห็ุจังไงกะจีเปล่าอบันมีโคงโอบันมีโคงเวลากะจีเปลาเนาะภาษาเสอยแช่ก่อนแช่คลิปกันแช่คลิปส่งนาพัททัวร์เนาะแม่แมโอเคอ่ะถาอันนั้นเนาะเครื่องดื่มของน้องนาน้องเม่เนาะกินน้ำกันวิดโควิดเละกินน้ำกันได้เนาะไม่สกมา เต็มทีเนาะงามแใช่ขนบันได้ขนยูนี่ยูนี่มันยุ่งใจอันนี้หายยังฮันซี่มุกซี่นุกอ๋ฮันซี่นุกเนาะนี่ยน่าทิพยาหาย้นนา,นา,หานาเสดเนาะยูเวียดมีเรบ่องนี้ปะยูเวียไม่ยังนะบ่มีบ,บ่นะบมีว่าจะได้ ค oh. งอกวรวสรซางอย่งก็จะเจ้าจี <Okay. S 2> ตักอะด์กรอนอสองห้าคัพกินหรแปดสิบบาทเอีเค <Okay. S 2> ้กช็อกโกแลตควอันนี้ปั๊บ mm hmm. เปิ้ลเค้กนะ้นะสเิน ตักไข่เมนูมีได้หลยอ่ะก็มาเลือกได้เลย ตกแต่สงสวยงามเนาะ้วแต่พัดลมก็จะแหละโบราณโบราณเนาะเอาแบบเก่าแก่นี่ทาง,งานแค่ต้องมีภาพยางไปเปื้กาแฟสีนกเนาะเข้ามาจะลืมล้างมือด้วยนางเียวนะเนาะเนี่บรรยากาศภายในตกแต่งงามเนานะสบายดีสบายดี าบรรยากระางนอกก็มีนะโอ้มีอันนี้ก็ะเมีนหรออันนี้ก็ข้องกระจาบ่ อันนี้กัเมนเนาะงามตกแต่งแบบโูลาณดีเามานเนาะอันนี้จะเป็นห้องน้กากระจอันนี้มะเกียงสดข้องลงน้เองห้างาน้นาบาสตอเบอรี่นาเกี้้บขนี้เลที่ตายหน้าหยาบบวแ่ คุณน่ะทําทายยองให้นะรู้ว่าตัน้าเป็จียกเพู้งามคือการน้ําาเสี้ําว่าอันนี้ก็เต็มทีนะบ่ได้อัลบั้มนึงบ่ยอม มากินยีโนกรไดโน่สิเขามาจับออกมากินโน่ิกรไดเพราะว่าอากาศวันนี้มีแดดเนักมีแดดเลคลองต้นไม้คงเย็นดีเนาะสมานังจิตกินยีน้องนี่กรไดเนาะเดอจจะเป็นแค่แขมอถ้าเป็นฟองนันจะเป็นแขมคออันบน จุดที่แราว,ว่าปกตางก็จะตางประเทศอย่างเ่นปกฝรัพพงเนี่ยก็จะหมอกหมาพักเท่านี้แหละ,ระเรียกว่าหมาพักเท่ยนี้เที่ยวแบบแบบเท่านี้เซนไลก็มีแต่ฝรั่งเลยเข้าหานได้กับฝรั่งนะสงบสีเนาะเขาไปกินไหนต่อถ่อายก็มีอันนี้เนดดี่ยค่ะลองถ่ายรูปติ โมเมนะองนจิ๊ oh, มนี่ก right ็งามเน้ยได้มาทยงนี้หรอไปมเาไยถูกที่ไทยเห้น้องน้าเน่ยนี้เอากล่องกระเดือเดี๋ยวมาันตัวเนาะเสนห่ดีกันคเดียวลยว่านใจหดลอดนงมันคึ้อยู่แมางนี่มัน จี้เป็นจี้จี้นี่ไอดอลีจ้ีอ่านึงคูนี่สองนหานึงเนันาแน้บแพดเียดโยเียดใ่่้าไม่ด้นตัวดงโอ้ยตาเลไป่าอเสียยก่อนได้บ่ ตัวเป็นตัเป็หมอะน้ำมาเกียงเนาะอ่าวท่ายวีดีโอบะนี่มาสิเบาวคำได้แล้วมันส้มแหงเนาะเราบออไมเอ้าวมือนี้เลยอ่ะวิดีโอมีเต็มหว่า ไกเนี่ยไ่่สขนนะกินนี่เมื่อทำไก่ส้โอ้ได้ใจที่กินข้าวมาไล้จะกินข้าวแล้

người kia nó để cho bọc kẹt không dừng chặt lại น่างอันนั้นเนาะมีแกงจะได้เป็นวอรหรอไม่ใช่ไปไปต่อไปอื่นเนาะ,ะมือนี้มือว่างเดินมือผักเดินเนาะพาชีลดิ้นพาไปนั่งดิ้นเป็นบรรยากาศปักเซ บัน,นี้นะบนี้นะเอ็นคิวคิวคิวเจนซึ่งวันนี้ V I P อ่ะเนาะบ่มีบ่มีแขกเมีต่เฮามีทวกคาสี่คนคุยเ่ร่งกกัมาบ้างมานักตรงนี้ก่นคุยเรื่อดนดีดคุยนมาเรื่กรทครมาแลดายเงินแล้วก็สีกลับและเดินไปเปิดอื่นต่อเนาะ มาหลาดกด่นเดิมทั้งสงมพบใจะที่เพงคิดเดือไปเปว่า